กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม XD'zMan Thailand นะครับ ตอนนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับเหรียญตรา ภายใน map Build A Boat กันนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะอืม ถามว่ายากหรือเปล่าก็ระดับหนึ่ง <laughs> ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษก็เป็นคุณจีนนะครับ จากช่อง
Jean Netty's channel.
ซึ่งก็ <laughs> น่าจะรู้นะ ว่าเขาเป็นใคร ใครเป็น เอฟ ซี ช่องเขาอย่าลืมคอมเมนต์ด้วย ซึ่งวิธีการทำนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีจอย แล้วก็รอคนอื่น host ไปนะครับ เมื่อมีคนมาแล้ว หัวหน้าตีห้องก็จะทำการกดเริ่มนะครับ เฮ้ย เออ อันนี้ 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 จุ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อย ติดไอพ่นด้วยอันหนึ่ง โอ้โห ผมบอกเลยผมพร้อม เดี๋ยว แล้วมันก็จะมีฉาก cutscene ตัดออกมานะครับ You can build when start อันนี้คือผมอัดไปแล้วนะ ตอนแรกคือมัน fail เออทำไมวนแค่นี้ล่ะ ท่านผู้ชมมันวนแค่นี้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่ อ๋อ ดี เตรียมใจท่านผู้ชม <laughs> จะรอดไม่รอดก็อยู่ที่ดวงแล้วนะครับท่านผู้ชม RB battle รอบนี้ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอาเพลงนะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ RB battle จิ๋วๆของเราได้เริ่มแล้ว ไอพ่นได้ปะเนี่ย โอ้โห ใจได้ ใจได้ ไม่สนับสนุน โอ้ no ไม่ ไอพ่น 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 โอ้ ไอพ่นอืออย่างไกล โอ้ ตอนนี้ ผมก็นำไปแล้วนะครับ <laughs> เพราะไอพ่น โอ้ไม่ ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงก็ขออภัยขออภัย ซึ่งเรือผมก็ค่อนข้างจะหนักเลยสำหรับเรือทอง ทองคำด้วย โอ้ ไม่ ไม่ อย่าเพิ่งคุ้มยากสิ โอเคนะท่านผู้ชม ถ้าผมปล่อย โอ้ โอ้แมน เขาก็จะมีเวลาของเขานะครับ ว่า อุ้ย มี jetpack ด้วย ซึ่งผมก็จะเลือกใช้เป็นเจ้าตัว เขาเรียกว่าเป็นมอเตอร์ ถ้าไม่ผิดจะเป็นมอเตอร์นะครับ ก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อู้ ค้อนแบน โอ้นี่ด่านใหม่ ถ้าไม่ผิดท่านผู้ชมผมจำได้ อือ โป้งโป้งอู้ อู้ ค้อนแบน โอ้ไม่ เออ แบบนี้ก็ปลอดภัยหนึ่งอย่าง แต่มันขับลำบากท่านผู้ชม โอ้ ตาย หัวกระแทกหินตายท่าน โอ้ อย่าเพิ่งลอยนะ อย่าเพิ่งลอย ดีสุดตอนนี้ของผมมันก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ มอเตอร์ มอเตอร์เรือนะท่านผู้ชม อุ๊ย สุดลมปาน โอ้ <laughs> ท่านผู้ชมอยากให้ผมพูดด้วย power หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเสียงแบบปกตินะท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย คอมเมนต์ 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 อีกนี้โอ้โอ้โอ้ผมไม่ชอบลูกบอล หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยง ตอนนี้ผมอยู่ด่านโบลิ่ง ว้าว เขาไม่ให้ใช้พวก อ่า เครื่องบินนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าใช้ได้นะ ซึ่งคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรละเอียดมากนะ ผมเอาเหรียญตา กดขวาไปซ้าย กดซ้ายไปขวา แจ่มไม่แจ่ม อู้ อู้ ท่านผู้ชม พยายามอย่าโดนน้ำผึ้งนะ ผมไม่แนะนำเลย มอเตอร์พังแล้ว สวยแล้ว โอ้ไม่ โอ้ เรือทองคำผม ไม่น่ารอด ไม่ไหวแล้ว ถึงแม้จะมาด่านผึ้งแล้วนะท่านผู้ชม เออโอ้โห ด่านบีสวามนี่บีสวาม ออกมา ออกมา เออแตก แตกเร็วจังเลย ผมแพ้แล้ว ผมแพ้แล้ว จะดูจีนโรบล็อกศูนย์สามต่อนะครับ ผมคิดว่าเขาคงจะเวียนหัว อ่า เพราะเรือ เมาเรือ นี่ท่านผู้ชม อุ๊บยูไดโล พีจี เอ็ม ลูเซอร์ อันนี้ผมบอกว่าตัวเองเป็น loser นะท่านผู้ชม โอ้ประตู โอ้โห เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ โอ้โห อายเลยนะเนี่ย เอ้า หล่นหรืออะไร โอ้ เอ้า โอ้ อันนี้โดนบอลทับตายนะท่านผู้ชม แต่ผมเนี่ยแหละตายอนาถตายเพราะน้ำผึ้ง โอ้โห รุนแรงมาก ก็ได้ไม่ยากนะท่านผู้ชม นี่เราก็จะได้ถ้วยรางวัลมา อ๋อ เขากี้ผมวินนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณ กินเนจิสด้วยนะครับ ปะ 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 เอ้ย จะดีดนิ้วอะไรนักหนาเนี่ย ก็ วิธีการง่ายๆ ผมขอสรุปรวมเหมารวมเลย ก็คือ หนึ่ง กดตรงที่ RB battle ก่อน เราอย่าเพิ่งสร้างเรือท่านผู้ชม เราไม่สามารถโหลด แล้วก็กด host ปุ๊บ จะมีคนอีกหนึ่งคนหรือว่ารหัส รหัสสองเราก็ได้ ให้เราจะไว้เข้ามาแล้วก็กด host เหมือนกัน มันก็จะจอย จอยตี้กัน พอจอยตี้กันปุ๊บ มันจะมีเวลาสักประมาณสามนาทีมั้ง ถ้าไม่ผิดนะ มันจะให้พวกเราสร้างเรือนะครับ ก็สร้างสร้างสร้างไป แต่สิ่งที่เราใช้ไม่ได้น่าจะเป็นพวก เจ็ต เจ็ตไม่น่าจะใช้ได้นะ เมื่อกี้ผมลองดูละ กับที่อะไรนะที่นั่งของเจ็ตนะครับ นี่ บินมาตั้งแต่ไกลเลย จี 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 <laughs> ซึ่ง ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชม เมื่อสร้างเรือเสร็จปุ๊บก็แข่งกันเลย ใครไปไกลกว่ากัน หรือให้รหัสลองมาตายตั้งแต่ต้นเกม อันนี้ก็คือง่ายเลย แต่นี้เขาให้ความร่วมมือนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหลังคลิปเดี๋ยวผมจะช่วยเขานะ ผมไม่รู้เขาได้รางวัลหรือยัง ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นนิดเดียวเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ปับ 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 ป๊อปอัพขึ้นมา ปับ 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 ดีดเลยนักหนาเนี่ย ก็ โบกมือก่อน โบกมือ พี่บุย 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 นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า